ครับเป็นแห่งไปทางเพชรบุรีนะครับพี่น้องเด้อ
ของแท้ของแท้ของแท้
เบิ่มครับผม
อันที่ละนี่
โอ้ยครับ
เอามาเบิ่งอะไรหลายปานใดนี่
สวัสดีครับพี่น้องทงไงทงหน้าบ้านเฮาครับผม มันก็ตื่นครับหนาววันเดินทาง พาพี่น้องพยายามลี่ยามต้อนครับผม สารบ้านเฮาครับพายุเข้าสองมือแล้วครับ น้ำไหลนะครับน้ำไหลแห้งครับป่าลงลีครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าสิมานบ่นะครับเนาะ น้ำเต็มให้เต็มหน้าครับ แม่ก็เถอะพ่อลงมา ก่อนแล้วครับยามลีครับ แต่เมื่อคืนลูกอีสานบ่ได้มายาม ขาหนาวอยู่ครับน้ำก็บ่อาบเมื่อคืนนี่ มันหนาวหลาย อากาศครับตรงไหนตรงหน้าครับ อีสานนะครับเนาะ ปลายเดือนกันยาครับใกล้สิออกพรรษาแล้วครับเดือนตุลาวันที่1ที่2ออกพรรษาแล้ว เบิ่งกันนะครับ อุ้ยขาวเบิด มันอยู่นะครับเนาะทั้งสีครับ แต่มันก็เน่าครับเมื่อคืนลูกอีสานมาได้มาครับแม่เราจมครับ ครับลีลูกอีสานครับน้ำห่วยก็ไรครับพี่น้อง มีน้ำห่วยบ่มีเลยครับน้ำห่วยบกเบิดเลย ครับบรรยากาศครับ ห่วยหน้าลูกอีสานครับ เป็นสายสูบน้ำครับสายสูบน้ำพญาตอนครับเป็นมาสูบแต่เมื่อก่อนนี่ครับ งัวพายุสิมาครับบ้านนี้ข้านเก็บหัวสายยางครับพี่น้อง ครับ ขึ้นก่อนมันยังสูบตาตาอยู่ครับพี่น้อง สายยางนี่ครับสายยางพญาตอนครับ ตอนตายครับ ไปซิ่วปะ
นี่ก็ซิวน้ำมันเท่าไหร่3 องศา
ตอนนี้มีแต่ปลาซิว น้ำอะไรแหละ ขึ้นฝนบ่ลิง โอ้ย ซิวครับผมกับปลาลูกคอ มกใส่พริกดิบจำคำใหญ่ๆครับผม ครับพี่น้อง
นี่ได้อยู่นี่เอา
ตอนครับมันปั่นปลากันนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยครับผมโอ้ยครับ
ตายเบิดว่าพยายามนี่
ของแท้ของแท้ของแท้
โอ้ยครับพี่น้องบ้านเฮาครับ
ห่วย
อีหลี
มันได้หลาย
ฝนตกครับป่าลงลีครับผม
ว่าไปได้อยู่นี่ จะว่าเอาสมอง มันได้หลายอยู่บ่
ครับแบ่งปลานะครับพี่น้อง ของแท้มันครับไอ้เบิ้มครับผม
มาอันที่ละนี่
โอ้ยครับ
เอามาเบิ่งอะไรหลายปานใดนี่
บ่ได้หลาย
ของแท้ครับ
เนี่ย
จะสิเอายังมันเลยนี่
เดี๋ยวจักหน่อยมันล่ะ
เอ้ยได้ยีดอกได้ยีดอก
พอได้อู้กินนี่นะใครก็อู้มันปลาซิวเว้ย
โอ้ยครับพี่น้องเป็นอูเลยครับ
บ่ว่าได้
ได้ขี่เรือครับ
บ่ว่าไปได้
ได้ขี่เรือครับ
บ่ว่าได้กินอยู่
ของแท้มันเอาก้อนแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลงขี่เรือไว้แล้วครับผม
เอาเบี้ยไข่มันก็ออกไปเฮ็ดพอกันมาท่านออกบ่ เอ้าคนนี้ร้อยมาคนนี้ออกแล้วว่าเมียทีได้รถเอาอันสาม
พี่น้องน้ำหวยครับตะกี้น้ำบ่มีครับผมเตรียมตัวอู้ใส่เข้าแง่งครับผม แรงครับมาแรง ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับผมคันพายุออกก็คือสิบ่ได้กินนะครับปลาบานนี้ ลูกอีสานสวัสดีครับ